بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته รายการอ่านให้ฟังนะโดยอับดุลการีมบินอับดุลซอมัด ตอนนี้เป็นการนำอ่านจากหนังสือ เก้าสิบเก้า พระนามอันไพจิตรของอัลลอฮ์ พร้อมคำอธิบายเขียนโดยอาจารย์สะอัดวารีจัดพิมพ์โดยเว็บไซต์ ดาซี ดอท คอม และกลุ่มอัลอิคลาส ตอนนี้เป็นการนำอ่าน พระนามที่ เจ็ดสิบเอ็ด อัลญะมีลู ผู้ทรงงดงาม อัลลอฮ์คือผู้ทรงงดงาม ทรงใช้แต่เรื่องที่งดงามและทรงเตรียมรางวัลตอบแทนที่งดงามให้แก่บ่าวที่ดีของพระองค์ คำอธิบายเพิ่มเติม พระนามนี้มาจากคำว่า อัลญะมาลูแปลว่า งดงาม สวยงาม นามนี้ไม่ปรากฏในอัลกุรอานแต่ปรากฏในหะดีษ ท่านศาสดามูฮัมมัดขอรับประทานพรและความสันติแด่ท่านได้กล่าวว่า ลายะดคุลัลญันนะตะมันกานะฟีกอลบิฮิมิศกาลมิศกาลุ ซัรเราะตินมินกิบริน กาลรจุลุนอินนัรรจุละยุฮิบบุอัยยะกูนะซาวบุฮุฮะซะนัน วะนะอลุฮุฮะซะนะตันกาล อินนัลลอฮะญะมีลุน ยุฮิบบุลญะมาละ อัลกิบรุบะตรุลฮัก วะฆมตุนนาซี จะไม่ได้เข้าสวรรค์ ผู้ที่ในหัวใจของเขามีแม้เพียงธุลีของความโอหัง ชายคนหนึ่งก็ถามว่า คนเราก็ใคร่อยากให้เสื้อผ้าของเขาสวยงามและรองเท้าของเขาสวยงาม ท่านก็ตอบว่าแท้จริงอัลลอฮ์คือผู้ทรงงดงามทรงชอบความงดงามแต่ความโอหังนั้นคือการไม่ยอมรับความจริง และดูถูกผู้อื่น หะดีษบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมหมายเลขหะดีษ สถานะหะดีษซอฮีฮ์ นักวิชาการที่ลงความเห็นว่าคำว่าอัลญะมีลเป็นพระนาม หนึ่งอัสซอนอานีสองอิบนุอุซัยนสามอิบนุมันดะห์สี่อิบนุฮัซมินห้าอิบนุอารบีหกอัลบัยฮะกีเจ็ดอิบนุอุซัยมีนแปดอัลวานีเก้าอัลคุซสิบบินนาซิร สิบเอ็ดบินวะฮัฟสิบสองอัลอับบาด อัลลอฮ์คือผู้ทรงงดงามทรงรักความงดงามพระองค์ทรงสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินอย่างงดงามน่าทึ่งน่าอัศจรรย์ อัลลซีนยัซกุรูนัลลอฮะกิยามันวะกุอูดะวะอะลาจุนูบิฮิมวะยะตะฟักกะรูนฟีคอลกิสสมาวาติวัลอัรฎิร็อบนะมาคอลักตะฮาซาบาติลาซุบฮานะกะฟะกีนาอะซาบันนาร คือบรรดาผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ยามยืนยามนั่งและยามอยู่บนสีข้างของพวกเขา นอนตะแคง และพวกเขาใคร่ครวญในการสร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดิน ผู้อภิบาลของเรา พระองค์ไม่ได้สร้างสิ่งนี้มาโดยไร้สาระ มหาบริสุทธิ์ยิ่งแด่พระองค์โปรดทรงปกป้องเราให้พ้นจากการลงโทษแห่งไฟนรกด้วยเถิด จากอัลกุรอานซูเราะห์อาลีอิมรอนอายะที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ทรงสร้างให้ธรรมชาติเต็มไปด้วยสีสันงดงาม ทรงสร้างต้นไม้และดอกไม้นานาชนิดที่สวยงาม ทรงสร้างสัตว์หลายชนิดให้มีสีสันที่สวยงาม ทรงสร้างปลาหลายชนิดที่มีสีสันงดงาม ทรงสร้างมนุษย์มาอย่างงดงามละกอดคอลักนัลอินซานะฟีอัฮซะนิตักวีม เราได้บังเกิดมนุษย์มาในรูปแบบที่สวยงามยิ่ง จากอัลกุรอานซูเราะห์อัตตีนอายะที่สี่ พระองค์สอนมนุษย์ให้เข้าใจความงามให้เข้าใจศิลปะ และรู้จักดื่มด่ำกับความงดงาม พระองค์ทรงสร้างสวรรค์ที่งดงามจนไม่อาจพรรณนาถึงความงามของมันได้ เป็นรางวัลของผู้ที่มีความยำเกรงพระองค์ กอลัลลอฮุอะดัตตุลิอิบาดีอัศศอลิฮีนะมาลาอัยนุนรออัต วะลาอุซุนุนซะมิอัตวะลาคอตรอะลากัลบิบะชร ฟักรอูอินชิตุมฟะลาตะอ์ละมุนัฟซุนมาอุคฟิยะละฮุมมินกุรรติอาจุนิน ท่านศาสดาขออัลเลาะห์ประทานพรและความสันติแด่ท่านกล่าวว่าอัลเลาะห์ทรงกล่าวว่าฉันได้เตรียมให้แก่บ่าวที่ดีของฉันในสิ่งที่ไม่เคยมีตาใดเคยเห็นไม่เคยมีหูใดเคยได้ยิน และยังไม่เคยเกิดขึ้นในความคิดจินตนาการของมนุษย์ใดมาก่อน อ่านอายะนี้สิถ้าพวกท่านปรารถนา ดังนั้นจึงไม่มีชีวิตใดรู้ถึงสิ่งที่ถูกซ่อนเตรียมไว้สำหรับพวกเขาอันจะเป็นที่รื่นรมแก่สายตา หะดีษบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีหมายเลขหะดีษสี่เจ็ดเจ็ดเก้าอิหม่ามมุสลิมหมายเลขหะดีษสองแปดสองสี่สถานะหะดีษซอฮีฮ์ พระองค์ทรงสร้างนางสวรรค์ที่แสนงดงามให้แก่บ่าวที่ดีของพระองค์ วะฮูรุนอีน กะอัมซาลิลลุลุอิลมักนูน และหญิงสาวที่มีในตาคมสวยงามประหนึ่งไข่มุกที่ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลวากิอะห์อายะที่ยี่สิบสองถึง ยี่สิบสาม เนียมัตที่ดีที่สุดที่ชีวิตของบ่าวที่ดีคนหนึ่งจะมีโอกาสได้สัมผัสหากอัลลอฮ์ประสงค์ คือช่วงเวลาที่เราจะได้เห็นพระองค์ ผู้ใดที่ได้เห็นพระองค์เขาจะมีความสุขและลืมทุกอย่างแม้กระทั่งสิ่งต่างๆที่มีในสวรรค์ วุจูฮุยยอมะอิซินนาฎิเราะห์ อิลาร็อบบิฮานาซิเราะห์ ในวันนั้นหลายๆใบหน้าจะเบิกบาน จ้องมองไปยังพระผู้อภิบาลของมัน จากอัลกุรอานซูเราะห์ อัลกิยามะห์ อายะที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พระองค์ทรงประทานอิสลามที่งดงามให้แก่เรา คำสอนของพระองค์ทั้งหมดนั้นงดงาม ทรงประทานอัลกุรอานที่สุดแสนไพเราะ กินใจและงดงาม อัลลอฮุนัซซะละอัฮซะนัลหะดีษกิตาบัมมุตะชาบิฮัมมะซานียะตักชะอิรุมินฮุจุลูดุลลซีนยัคชาวนะร็อบบะฮุม ซุมมะตะลีนุจุลูดุฮุมวะกุลูบุฮุมอิลาซิกริลลาห์ ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل ومن يضلل الله فما له من حاد และเราได้ทรงประทานคำกล่าวที่ดียิ่งลงมาเป็นคัมภีร์คล้องจองกันกล่าวซ้ำกัน ผิวหนังของบรรดาผู้ที่เกรงกลัวพระเจ้าของพวกเขาจะลุกชันขึ้น และผิวหนังของพวกเขา และหัวใจของพวกเขาจะสงบลงเพื่อรำลึกถึงอัลลอฮ์ นั่นคือการชี้นำทางของอัลลอฮ์ พระองค์จะทรงชี้นำทางแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ และผู้ใดที่อัลลอฮ์ทรงให้เขาหลงทาง ดังนั้นสำหรับเขาจะไม่มีผู้ชี้นำทาง จากอัลกุรอานซูเราะห์อัซซุมัรอายะที่ยี่สิบสาม ทรงสอนให้เรามีมารยาทที่งดงาม ใช้ท่านศาสดาขอรับประทานพรและความสันติแด่ท่าน เป็นแบบอย่างของมารยาทที่งดงาม วะอินนะกะละอะลาคุลุกินอาซีม และแท้จริงเจ้านั้นอยู่บนคุณธรรมอันยิ่งบิลมุฮตะดีน จงเรียกร้องสู่แนวทางแห่งพระเจ้าของสู่เจ้าโดยสุขุมและการตักเตือน และจงโต้แย้งพวกเขาด้วยสิ่งที่ดีกว่า แท้จริงผู้อภิบาลของเจ้ารู้ดียิ่งถึงผู้ที่หลงไปจากทางของพระองค์และพระองค์ทรงรู้ดียิ่งถึงบรรดาผู้ที่อยู่ในทางที่ถูกต้องจากอัลกุรอานซูเราะห์อันนะฮ์อายะที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทรงสอนให้เราแต่งกายดีๆโดยเฉพาะเมื่อจะไปมัสยิด ยาบะนีอาดามะคุซูซีนะตะกุมอินดะกุลลิมัสยิดินวะกุลูวัชรบูวะลาตุสริฟูอินนะฮูลายุฮิบบุลมุสริฟีน ลูกหลานของอาดัมเอ๋ย จงแต่งตัวให้ดีณทุกมัสยิดและจงกินและจงดื่มและจงอย่าฟุ่มเฟือย แท้จริงพระองค์ไม่ชอบบรรดาผู้ที่ฟุ่มเฟือยจากอัลกุรอานซูเราะห์อัลอารอฟอายะห์ที่ สามสิบเอ็ด อัลลอฮุมะกะมาฮัสซันตะคัลกีฟะอัสซินคุลุกี โอ้อัลลอฮ์ ดังที่พระองค์ ทรงสร้างฉันมาอย่างงดงาม ก็โปรดทรงทำให้ทำให้มารยาทของฉันงดงามด้วยเถิด จากหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดหมายเลขหะดีษสองสี่สามเก้าสองสถานะหะดีษซอฮีฮ์ ข้อบ่งชี้บางประการจากพระนาม เราโหยหาและเฝ้ารอช่วงเวลาที่เราจะได้พบและได้เห็นพระองค์ เกิดความรักต่ออัลเลาะห์อย่างมากมาย เราต้องฝึกเป็นคนที่มีมารยาทที่งดงามเราต้องพูดจาสวยงามไม่ด่าไม่ว่าไม่นินทาไม่ทำร้ายผู้อื่นด้วยคำพูดของเรา เราต้องละหมาดและทำอิบาดะห์ให้สวยงามไม่ใช่ละหมาดแบบขอไปที เราต้องฝึกเป็นคนที่มีหัวใจที่งดงามไม่คิดร้ายไม่โกรธไม่อิจฉาริษยาไม่อวดดี เราต้องสอนหรือตักเตือนผู้อื่นโดยใช้วิธีการสอนที่งดงาม เราต้องแต่งตัวให้สวยงามปกปิดเอาเราะห์ เราควรอ่านอัลกุรอานให้ไพเราะ เมื่อทำสิ่งใดก็ควรทำให้ดีและสวยงาม วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะ